สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ เมื่อปัญหายังคงมีอยู่ เรากำลังเลือกผิดอยู่หรือเปล่า สถานการณ์ที่เป็นปัญหาหลายอย่างที่เราพบ เป็นผลมาจากการเลือกที่ไม่ดีที่เราเคยทำในอดีต เราเคยสังเกตไหมว่า ปัญหาเดิมๆยังคงเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์หรือในที่ทำงาน บางทีอาจเป็นคนที่ยังคงรักษาน้ำหนักที่เราสูญเสียไปหรือผู้ที่ควบคุมน้ำตาลในเลือดในระยะหนึ่ง แต่หลังจากนั้นก็ควบคุมไม่ได้อีก บางทีเราอาจถูกเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางทีเราอาจเลือกเพื่อนหรือคู่ที่ปฏิบัติต่อเราไม่ดี เราเคยสงสัยหรือไม่ว่า เหตุใดปัญหาเดิมๆจึงเกิดขึ้นซ้ำๆในชีวิตส่วนตัวและอาชีพของเรา มีคำตอบที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมาสำหรับสิ่งนี้ เรากำลังเลือกสิ่งเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วถ้านั่นคือคำตอบ เราจะแก้ปัญหาอย่างไร วิธีแก้ปัญหาก็ง่ายเช่นกัน แต่ต้องใช้งานบ้าง ในการออกจากวงจรสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆในชีวิต เราต้องเลือกสมองส่วนที่มีเหตุผล ใช้งานได้จริง และมีเหตุผลตรงข้ามกับส่วนที่หุนหันพลันแล่น ไม่มีเหตุผล วิจารณ์ตัวเองและทำไม่ได้ คิดว่าสมองถูกแบ่งออกเป็นส่วนของผู้ใหญ่ เด็ก และผู้ปกครอง ส่วนของผู้ใหญ่เป็นส่วนที่มีเหตุผล และมีเหตุผล ซึ่งการตัดสินใจมีเหตุผลมาก ส่วนลูกเป็นส่วนดั้งเดิม และหุนหันพลันแล่น ซึ่งการตัดสินใจทั้งหมดเกี่ยวกับสิ่งที่เราคุ้นเคย อะไรที่ง่ายที่สุด และอะไรที่รู้สึกดีที่สุดในขณะนี้ สมองส่วนผู้ปกครองคือเสียงวิจารณ์ที่บอกคุณว่าควรทำอะไร และทำให้คุณรู้สึกผิด ละอาย ผูกมัด และความสงสัยในตัวเอง เมื่อสมองส่วนลูกหรือพ่อแม่มีหน้าที่ตัดสินใจเลือก เรากำลังสร้างปัญหาให้ตัวเองอยู่เรื่อยๆ ส่วนสมองเด็กเลือกเส้นทางที่สะดวกสบาย และมีการต่อต้านน้อยที่สุด เลือกสิ่งเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีก เพราะเป็นสิ่งที่เรารู้และสิ่งที่ดูเหมือนง่ายที่สุดในตอนนั้น เมื่อสมองแบบผู้ปกครองรับผิดชอบ มันจะดึงความสนใจของเราออกไป และบั่นทอนความรู้สึกมีค่าในตนเอง ดังนั้นทางเลือกของเราจึงขึ้นอยู่กับการหลีกเลี่ยง การถูกปฏิเสธ และความล้มเหลว มากกว่าการติดตามความสัมพันธ์และความสำเร็จ เมื่อสมองส่วนนี้ของผู้ปกครองอยู่ในความดูแล เราจะรู้สึกไม่ปลอดภัยและไม่เพียงพอ ดังนั้นเราจึงเลือกทางเลือกอย่างสม่ำเสมอด้วยความกลัวและการหลีกเลี่ยง แทนที่จะนำตัวตนที่ดีที่สุดของเราเข้าสู่กระบวนการตัดสินใจ วิธีแก้ไขคือ ให้สมองของคุณในระดับผู้ใหญ่ ในสมองของเราเป็นหัวหน้าผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ เช่นเดียวกับที่เราไม่ต้องการให้ลูกวัย5 ขวบทำธุรกิจของเรา หรือพ่อแม่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการดูแลชีวิตส่วนตัวของเรา เราต้องมีส่วนที่ดีที่สุดของเรา รับผิดชอบตัวเลือกทั้งหมดของเรา วิธีที่จะทำให้สมองผู้ใหญ่อยู่ในที่นั่งในร่างกายของเราในการตัดสินใจ ของเราคือการปิดปากสมองส่วนพ่อแม่ที่สำคัญ และบั่นทอน และรับผิดชอบในส่วนสมองส่วนเด็กไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่พื้นหลังของจิตใจของเรา กระบวนการจะนำสมองผู้ใหญ่ไปสู่แนวหน้าในฐานะผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดของเรา อาจต้องใช้เวลาสักระยะจึงจะสำเร็จ หากเราติดอยู่กับการเลือกตัวเลือกแย่ๆเดิมๆมาสักระยะ หรือหากตัวเลือกที่เราทำเป็นปัญหาสำหรับเราจริงๆ อาจหมายความว่าเราควรได้รับความช่วยเหลือในกระบวนการนี้จะดีกว่า เราอาจต้องการใช้บริการของโค้ช ครูจิตวิญญาณ ผู้ให้คำปรึกษาหรือนักบำบัด เพื่อช่วยให้เรารวบรวมสมองส่วนที่มีเหตุผล และใช้งานได้จริงของสมองผู้ใหญ่ในตัวเราเป็นผู้ตัดสินใจเลือกที่สำคัญในชีวิตของเรา แม้ว่าจะต้องใช้เวลาความพยายามและค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ถ้ามันช่วยให้เราเลือกได้อย่างเหมาะสม คนที่นำความสุขและความสำเร็จมาสู่ชีวิตส่วนตัวและอาชีพของเรา เราไม่คิดว่ามันคุ้มค่ามากกว่าเหรอ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ ในร่างของคุณหนึ่งร่าง คุณเคยสังเกตหรือไม่คะว่าทำไมบางวันเราจึงตัดสินใจแบบเอาแก่ใจตนเอง บางวันเรามีการตัดสินใจแบบสับสน และเราอยากจะได้ความชัดเจนกับชีวิตของเรา เพราะสมองในระดับผู้ปกครองของเราไม่เคยมีกระบวนการในการทำงานเลย ส่วนใหญ่สมองในตัวเราที่มีลักษณะเป็นเหมือนพ่อแม่หรือสมองเด็กของเรา เลือกที่ออกมาทำงาน จึงทำให้เราตัดสินใจพลาด แล้วทำให้โอกาสในชีวิตของเราเกิดปัญหาแบบนี้ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ จากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ ครูจะผลิตคลิปดีๆทุกท่าน มีโอกาสได้รับฟังในลำดับถัดไปนะคะ ในระหว่างวันลองดูซิ เราฝึกจิตปฏิบัติธรรมะ เราเอาสมองแบบไหนมาใช้การใช้งาน ถ้าเราเป็นนักวิจารณ์ แสดงว่าเราเอาสมองระดับผู้ปกครองออกมาใช้ ถ้าเราเป็นนักที่ไม่เห็นด้วยกับใครๆเลย นั่นคือสมองเด็กที่อยู่ในตัวคุณ แต่ถ้าคุณฟังแล้วแบบเป็นผู้ใหญ่สบายๆ นั่นคือสมองระดับผู้ปกครอง ที่คุณสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้ในร่างนี้ และคุณเคยสังเกตไหมว่า เด็กบางคนอายุนิดเดียวทำไมมีวุฒิภาวะของความเป็นผู้ใหญ่ เพราะเขาเลือกใช้สมองส่วนที่มีอำนาจที่สุดในชีวิตของเขา นั่นก็คือสมองระดับการปกครอง โดยไม่ใช้สมองแบบบองแบวเหมือนเด็ก และสมองของพ่อแม่ในตัวเราที่ใช้ในการตัดสิน วิจารณ์ วิจัย สับสนอลหม่าน และกลับไปใช้ปัญหาเดิมๆ เป็นกำลังใจให้กับห้องเรียนฟังมาถึงหัวข้อนี้ใส่หมายเลข 004 แล้วตามด้วยเยี่ยมยอดกันดีกว่าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ